โปรตุ้ยขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ อย่างที่อย่างที่ พี่ถามมานะครับ ในการร่นระยะเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ของโปรตุ้ยหรือประสบการณ์ของครูเก๋เนี่ยที่ผ่านมาที่ว่าเราได้ถอดรหัสชีวิตของหลายๆท่านมานี่นะครับ คำถามแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็คือว่าเขาจะไปเปรียบเทียบกับโหราศาสตร์ นะครับ แต่รหัสชีวิตนะครับ ผมกับครูเก๋เนี่ยมักจะพูดให้เขาฟังว่าโหราศาสตร์นะคุณไปดูโหราศาสตร์นะสังเกตไหมว่าเขาจะบอกว่าตอนเนี้ยชีวิตคุณตกในเคราะห์กรรมนู้นเคราะห์กรรมนี้อะไรต่างๆ ต้องไปอาบน้ำมนต์เก้าวัด ต้องไปนู่นต้องไปนี่สังเกตไหม หรือไม่ก็ต้องแก้ดวง ต้องผูกดวง ต้องย้ายลัคนาอะไรต่างๆเนี่ยอ่าคุณต้องเอาเครื่องตรงนี้มาเอ่อเอ่อเอ่อหมอหมอหมอไม่ได้เอ่อเอ่อเรียกร้องเลยนะ คุณไปหาซื้อมา โอ้โห รายการเกือบห้าสิบรายการ แต่ว่าแล้วคุณจะไปหาที่ไหนวะ หาไม่ได้ไม่เป็นไร มีแม่บ้านจัดหาให้พันห้าร้อยบาท เรามาดู มึงมีแค่สี่รายการเองนี่หว่า <laughs> อะไรต่างๆ มันเป็นเห็นไหมครับ มันเป็นนโยบายมันเป็นเขาเรียกว่ากุศโลบายของเขา แต่แต่ถ้าเราเป็นนักหมอเอ่อนักถอดรหัสชีวิต เราก็จะรู้เลยว่า ขณะนี้นะครับชีวิตของคนของคุณตกอยู่ในในช่วงชีวิตอะไร เหมือนกับเราถอดกายจิตวิญญาณเนี่ยนะครับ คุณตกอยู่ในช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ ยังไงมันก็เป็นขาลง นะครับ เมื่อมันเป็นขาลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องบินกำลังตั้งฐานจะบินขึ้นเห็นไหมครับ ง่ายๆ แต่คุณจะให้มันตั้งฐานบินขึ้นมารวดเร็วอย่างไร นี่ไงครับ เห็นไหมครับ ก็คือเจ็ดลบเจ็ดลบ แล้วก็มาไล่ เอาสองหารเจ็ด คุณคิดเลยในเมื่อคุณมีอะไร คุณมีเลข คุณมีเท่าแก่อยู่ คุณมีคุณมีคลื่นพลังของเท่าแก่อยู่ คุณมีคลื่นพลังของ ความสามารถที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนคุณอยู่ แต่ตอนนี้คุณตกในจุดตรงนี้เอง คุณ คุณ คุณจิตคุณ drop ไปเอง แต่ถ้าเราเราสร้างจิตวิญญาณให้เขาว่า คุณมีพลังของคุณ คุณมีความสามารถของคุณ คุณ อ่ะอีกเดือนครึ่งมาคุยกับผม คุณไปเขียนโปรเจกต์มาเลยแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจให้ว่าโปรเจกต์คุณเจ๋งไม่เจ๋งจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าให้เขาฟื้นขึ้นมา ในการที่เขาจะสามารถ มั่นใจในตัวของเขามันก็เป็นกุศโลบายของนักถอดรหัสชีวิตแล้วก็คุณก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับเครื่องบวงสรวงไม่ต้องไปอาบน้ำมนต์เก้าวัดไม่ต้อง <laughs> ให้หลวงพ่อทุบกะโหลกให้เห็นไหมฮะเข้าใจยังครับนี่คือ รหัสชีวิต นะฮะถูกใจหวยออกอะไรเมื่อคืนดูแล้วยัง
อยู่ที่บ้านมีหวยอาจารย์ เดี๋ยวจะไปซื้อแล้วได้วันละ
อ่ะเห็นไหม
ได้วันละ
ได้วันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืม ได้ถูกแล้วก็อย่าลืมกดตุ้ยแน่ เอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปทานอาหารกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ามานะครับวันนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษมากนะครับดีมากเพราะว่ารุ่นเจ็ดผมถึงบอกว่าพูดตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับว่าเป็นรุ่นที่มีความโชคดีเป็นรุ่นของกูรูผู้รู้นะครับก็เหมือนกับว่าสังเกตมาพี่เลี้ยง รุ่นนี้มีแต่กูรูมาทั้งนั้นเลย นะฮะรุ่นอื่นยังน้อยมากนะครับรุ่นนี้กูรูมากทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะก็จะใครมีอะไรสงสัยก็ต้องรีบถามนะคุณเก๋ครูเก๋นี่ชั่วโมงเป็นเงินเป็นทองนะเออปกติอ่ะ จับเวลานี่ <laughs> คิดเป็นนาทีเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็นะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้งตบมือเจ็ดครั้ง เย้ โอเคครับขอบคุณครับ
บ่ายโมงนะฟังระฆังนะเดี๋ยวมาฟังเก๋คุยเกริ่นกันไปกัน
ครับ อ่าวันนี้จะให้ครูเก๋โชว์โชว์โชว์ power หน่อยเพราะนานๆมาทีวันนี้จะวันนี้ปตุ้ยจะจะเอาไม้ใบบอให้โปเก๋ตลอด
กดกดกดเลยกดตั้ง
เอาเหรอ พระอาจารย์ปุ่มไหนอ่ะ
ตรงนี้สิ